จ้า มื้อนี้จะพามาทำต้มแซ่บเด้อจ้า มื้อนี้ก็มี ก่อนที่รับชมก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้หลายเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องกดตามให้หลาย เพื่อได้เป็นกำลังใจให้ลูกสาวพาเพลินค่ะ มาค่ะ ก็ปรุงรสเด้อค่ะ แล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราจ้า ตอนแกงแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้า คนห่วยๆ เลยจ้ะ คนห่วยๆ จ้ะ ต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บเนื้อควายจ้า พอดีได้เนื้อควายมาจ้ะ เลยต้มแซ่บเนื้อควาย แต่แซ่บบ่จ้ะ ก็คือเนื้องัวล่ะจ้ะ ต้มแซ่บเนื้อควายนะจ๊ะ ก็เหมือนเนื้องัวล่ะจ้ะ แต่ว่ากลิ่นมันบ่แฮงคือเนื้องัว ต้มเนื้อควายจ้า ต้มแซ่บ ต้มแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้จ้ะ คนห่วยๆ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ กะวิธีเฮ็ดกะใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเด้อจ้า แล้วก็จะมีใบหอมเปรย์ ถ้าต้มแล้วก็มีใบหอมเปรย์กับใบกะเพราจ้า แล้วก็ปรุงรสด้วยชูรส น้ำปลา เกลือ น้ำตาล ชูรส รสดีจ้า ใส่มะขามเปียกนำเด้อจ้า จ้า จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แซ่บบ่จ้า พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้หลายเด้อค่ะ อยากให้เฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเด้อจ้า ต้มเนื้อควายนะจ๊ะ ต้มเนื้อควายตาแซ่บ ซิมรสกันจ้ะ แซ่บจ้า แซ่บแฮงพ่อแม่พี่น้อง อาจจะมีเสียงรบกวน ก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็คนข้างบ้านจ้า จะมีเสียงหยังรบกวนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ คนข้างบ้านจ้ะ ต้มเนื้อควายนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง วิธีทำต้มแซ่บจ้า